สวัสดีค่ะ มาดูแบงค์ที่ป้านาทับไว้วันเดียวนะคะ แบงค์ร้อยช้างแดงที่ป้านาเอาของแข็งทับไว้ในวันเดียวค่ะ อันนี้คือวันเดียวนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้ผล แต่อันนี้ถ้าจะให้ดีนะคะ ทับในสมุดแข็งค่ะ อันนี้ป้านาไม่ได้ทับสมุด ป้านาเพียงแต่เอา เนี่ยค่ะ เอาของแข็งทับไว้เฉยๆนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ก็ได้ระดับหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้อยู่ค่ะ ได้ใช้ได้อยู่ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับ เรียบร้อยเรียบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้อยู่ ก็จะมาแยกนะคะว่าแบงค์ร้อยช้างแดงเขาก็จะแยกได้เยอะค่ะ จะแยกลายเซ็น จะแยกหมวดเลขอ่ะ อย่างนี้ค่ะหมวดนะคะ อย่างนี้คือเลข6หลัก จะมี6หลัก7หลักใช่ไหมคะ เลข6หลักนี่ก็จะหายากหน่อยนึง เนี่ยค่ะ ถ้าทับเพิ่มอีกนิดนึงจะดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็เกือบเห็นไหมคะ จากที่วันแรกที่ได้มาที่ป้านาทำคลิปให้ดู เขาจะโค้งมากเลย เขาจะมีรอยพับกลางหลังจากที่ป้านาทับ เอาของแข็งนะคะ เอากระดาษแข็งทับไว้นะคะ ก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ให้หาหนังสือค่ะ แล้วก็เอานี้สอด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 เข้าไปในหนังสือใช่ไหมคะ เหมือนกับเราที่เราทับดอกไม้สมัยเป็นเด็กกันเนาะ ครูให้ทำการบ้านทับดอกไม้เนี่ยค่ะ อันนี้เกือบเรียบเลยเห็นไหมคะ เกือบดีแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ ถือว่าใช้ได้ 80% ค่ะ ใช้ได้นะคะ ถ้า ธนบัตรของใครนะคะ มีรอยพับกลางนะคะ วิธีการก็คือสอดเข้าไปในหนังสือนะคะ ใช้หนังสือทับไว้ แล้วก็ใช้หาของอะไรแข็งๆอะทับอีกทีนึง ทิ้งไว้เลยนะคะ ทิ้งไว้นานเลยนะคะ แล้วก็มาเปิดดูค่ะ เขาก็จะเรียบนะคะ รอยพับกลางเขาก็จะหายแบบนี้ค่ะนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากมากมายเลย เอาแค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ วิธีการแบบบ้านๆง่ายๆมากค่ะ นี่ไงเลข7หลักกับ6หลักเห็นไหมคะ ความแตกต่างกันของช้างแดง ช้างแดง6หลัก7หลัก เดี๋ยวอันนี้ป้านาก็จะทับทิ้งไว้อีกนะคะ มีเวลาเดี๋ยวทับปกดีกว่า ถ้าเอาหนังสือค่ะ เอาหนังสือแล้วก็สอดเข้าไปในหนังสือ แล้วก็ทับทิ้งไว้หาของแข็งทับเพิ่มค่ะนะคะ แบงค์ร้อยช้างแดงของป้านาถค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทอดให้รับชมแค่นี้นะคะ ทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ